อ่ะมาแล้วยังเธออ่ะมาแล้วนะคะอ่ะสวัสดีค่ะเมษามาแล้วนะคะอ่ะวันนี้นะคะอ่ะขอแบบ มาแล้วก็ขอแบบตั้งสตินิดนึงนะคะอ่ะโอเคนะคะวันนี้เราจะมาเมาท์มอยเรื่อง2 palette นะคะเป็นมินินะคะจาก Anastasia นั่นเองอันนี้นะ อันนี้ก็แบบแอบลองจิ้มลองอะไรไปแล้วบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นนะคะก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอัลบั้ม Sultry หรือกับ Modern Renaissance นะคะ2ตัวนี้นะคะจริงๆแล้วก็พวก2อันนี้นะก็จะมีแบบตลับใหญ่อยู่แล้วเนาะแล้วก็เขาย่อส่วนนะคะมาเป็นมินิเนาะหลายคนน่าจะมีแล้วแล้วก็หลายคนก็ยังไม่มีนะวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูตรงตัว Modern Renaissance ก่อนนะคะอ่ะดู โอ้ ดูสภาพแม่ตายแล้ว คือแบบ คือจะพูดยังไงดีอะแบบ สีมันเป็นฝุ่นมากเลยอะแบบ ไม่ทันได้ไปถึงไหนนะนางก็แบบว่า จิกแล้วเป็นฝุ่นแบบแม่ไม่ปลื้ม นี่ไม่ปลื้มเลยนะคะเนี่ยพอจิกปุ๊บ ยังไง จิกปุ๊บแล้วคือแบบ ดูดิ ไม่ทันได้เกลี่ยเลย น้องมาแล้วค่ะฝุ่นมาแล้วค่ะ คือยังไง โอ้โหต้องให้เคาะยังไงอะ ใช่ไหม ดูสิสีนางก็สวยนะใครจะไปเที่ยวไปนู่นไปนี่อะไรก็พกไปได้นะตลับเดียวก็คิดว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะคะแล้วก็ตัว Sultry นี่ก็จะเป็นแบบแนวแบบ cool tone earth tone อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยดูสินะคะสีก็แบบเราว่าเหมาะสำหรับคนผิวขาวๆอะใช้เราว่าคนที่เป็นผิวสีผิวอะไรอย่างเงี้ยใช้เทาแล้วไม่รอดอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่รอดอย่างนี้เนี่ยไม่รอดนะสีอื่นอาจจะแบบพอก้อมแก้มได้แต่ glitter นางอะสวย นะคะ glitter ที่ให้มานี่สวยนะคะส่วนตัวนี้เนี่ย เขาเรียกว่า shimmer ดีกว่าเนาะ shimmer ก็มีอันเดียวสำหรับตลับนี้นะคะ มี shimmer อันเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวแต่งยังไงดีอ่ะเดี๋ยวมา swatch ให้ดูก่อนนะคะนี่นะมา swatch นะ เลยจัดเลยอันนี้เป็นแบบเหมือนเป็น base อะสีเนี้ย เนี่ยสีนี้นะคะอุ้ยแมวฉัน เสียงดังนี่1 2นะคะ3ได้อยู่นะแบบออกขาวๆนี่ทองทองเนี้ยอะไรอะเหลืองนวลๆเหลืองขาวๆอะไรอย่างเงี้ย นะ1 2 3นะคะ นี้นะคะอันที่6นะ ก็ติดแบบอันนี้ก็จะออกม่วงๆเทาๆเนาะอันนี้ก็จะส้มๆนะคะ7นะคะ8นะคะ9นะคะสีก็จะประมาณเนี้ย มีความประมาณแมทเนาะ7 8ไม่ช่ำเนาะชัดอยู่นะ9เนี่ย โทนสีเขาก็จะประมาณนี้เลย นะฮะ ประมาณนี้นะคะเป็นแบบ เนี่ยโทนนี้นะคะฉันจะได้แต่งไหมเพราะว่ามัวแต่เล่นกับแมวอยู่นะจ๊ะ น้ำตาลนะคะน้ำตาล ข้างนี้ก่อนเนาะ ลงไปเลยนะคะจริงๆแล้วตลับนี้ดีเลิศนะฉันว่าอันเนี้ยน่าจะขายดีเพราะว่าใช้ได้ทั้ง earth tone นะโทนแบบธรรมชาติอย่างเงี้ยเนี่ยโทนเนี้ยโทนเนี้ยโทนเนี้ยเนี่ยส้มโทนส้มก็ได้นะคะหรือว่าโทนชมพูก็ได้ นะคะโทนชมพูได้นะคะ อ่ะลงไปนะคะ นี่เธอลงตามฉันนี่นะ จับมาที่นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวข้างนี้จะลงโทนน้ำตาลให้ดูแล้วกันเนาะ อ่ะต่อไปนะคะเราใช้สีส้มนะ สีส้มนะคะลงข้างนี้ ลงให้ฟุ้งเหมือนกัน นะฮะลงไปเลยนะฮะ ไม่ต้องซีเรียสพวกแบบลงให้ฟุ้งอะลงไปเลย นะคะ เราว่าตลับเนี้ยคุ้ม แต่เราไม่ชอบอย่างเดียวคือมันเป็นฝุ่นอะดูดิจิ้มนิดเดียว จิ้มนิดเดียวนี่ขนาดจิ้มนิดเดียวมันก็จะแบบออกฝุ่นฝุ่นอะฟุ้งมากนะคะฟุ้งมาก เปลี่ยนแปลงนะคะ เราจะลงใต้ตาเนาะใช้นี้ก่อน นะคะ ลงไปเลย จิ้มไปเลย นะคะ แล้วก็ลงด้วยสีส้มนะคะ กระจายนะคะสีส้มนี้นะ เธอดูแมวฉันน่ะ มันจะแบบชวนเล่นน่ะ แล้วมันก็ร้อง แล้วมันก็ อยากเล่นน่ะ ฮะนี่ลงให้ฟุ้งไปเลย ลงให้ฟุ้งไปเลยสีส้มนี่แหละ นี่ นะคะน้ำตาลเข้มนะคะลงหางตา อ๋อฉันแบบไม่ชอบอะที่มันแบบ มันเป็นฝุ่นเกินอะ แต่มันสีมันก็โออะนะแต่แบบคือ ตามราคาดูดิ ฉันไม่ทันได้ทำอะไรเลยดูดิ โอ้โห มันแบบ มันเป็นฝุ่นเกินอะ แล้วก็หาแปรงเปล่านะคะมาเบลน อันนี้นะ ฉ่ำมากนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ตัว shimmer ตัวนี้นะ shimmer ตัวนี้นะ ในการ มาทาตรงเปลือกตาด้านหน้าอุ้ย shimmer นางฉ่ำอยู่นะ นะคะ นะคะระบายไปนะคะใครอยากจะ cut crease แรงๆก็ได้นะ หรือว่าเอาแบบ พอประมาณก็ได้นะเธอ แล้วแต่นะแล้วแต่ชอบนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นไกด์นะเป็นแนวทางให้นะคะ ได้แล้วลุคนี้เห็นไหม เกิดไหมแล้วก็เราใช้แปรงเนี่ยที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยที่จิ้มสีน้ำตาลเนี่ยมา blend ให้มันแบบว่าดูฟุ้งหน่อย นะคะหรือว่าจะเอาสีมาจิ้มส้มก็ได้นะให้มันดูเป็นฟุ้งถ้าอยากให้ใครถ้าใครอยากให้แบบ มีความเป็นส้มก็จิ้มส้มถ้าใครอยากให้เป็นความเป็นน้ำตาลก็จิ้มน้ำตาลนะคะข้างนี้เสร็จแล้วเห็นไหมโทนแบบ natural ธรรมชาติ earth tone อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆเช็ดตรงที่มันเลอะอ่ะฝุ่นอ่ะค่อยๆเก็บนะ เนี่ยได้แล้ว นี่นะคะสีนี้นะสีขาวนะคะ ในการเก็บ ตัดขอบคิ้วนิดนึง นะคะเบาๆไม่ต้องเยอะ ใครนะคะที่เป็นมือใหม่นะคะค่อยๆนะไม่ต้องเบลนให้สูงอะไรก็ได้นะคะลงมาต่ำๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้นะคะเนี่ย เห็นไหมได้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะปัดมาสคาร่านะคะแล้วก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่า แล้วก็เดี๋ยวเราก็ดัดขนตานะคะปัดมาสคาร่าเลย Anastasia นะคะแม่ เราก็ต้องใช้นะคะปัดขนตาของ Anastasia นะคะอันนี้คือชอบอันนี้คือปลื้มนะคะ พูดเลยของนางปลื้มมากนะคะอันเนี้ย แล้วคือแบบ ฝรั่งอ่ะ เขาไม่แบบ ไม่ต้องปัดไม่ต้องดัดขนตาค่ะขนตาเขาก็งอนปัดปัดแล้วก็งอนเลย ส่วนคนเอเชียก็ ปัดขนตานิดนึง นะคะ โอ้ย นะคะ แล้วก็เธออย่าลืมตรงนี้นะหัวตาเพิ่มความสว่างนิดนึง นะคะ ว้าวไหม จึ้งไหม จึ้ง นะคะหน่อยเดียวหน่อยเดียวนะคะแล้วก็เราไปติดขนตา นะ เรเนซอง ประมาณนี้นะคะ เบาๆธรรมชาติ นะคะไม่ลงโทษนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราลงข้างนี้เป็นโทนแบบข้างนี้เป็นโทนน้ำตาลแล้วใช่ไหมข้างนี้ก็จะเป็นแบบโทนแบบชมพูนะคะชมพู ใช้สีนี้ก่อนนะคะ สีนี้ในการลงก่อนนะคะจิ้มไปเลย นะคะ เกลี่ยมา คัดมาอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่า semi cut crease นะคะ semi cut crease วันนี้ นะคะทั้งสองข้างเลยนะคะ เกลี่ยมาอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยขึ้นไปข้างบนนะคะ นะ เลิศไหม ได้อยู่นะได้อยู่นะ ประมาณนี้นะเห็นไหมลงขอบตาล่างด้วย เห็นไหมได้นะคะเราใช้อันนี้นะคะสีนี้นะ สีนี้ออกติดชมพูแดงหน่อยนะคะชมพูแดงนะคะก็เกลี่ยเข้ามาด้านในนิดนึง สองสีก็สวยได้ นะคะ หาได้ไหมอุ้ยได้นะคะ ถ้านะคะถ้าอยากให้ดูแบบนุ่มลึกขึ้นไปอีกนะคะเราใช้สีนี้นะคะคัดแบบขอบข้างในนิดเดียวนะคะนิดเดียว นะคะ นิดเดียวนะคะ ให้มันดูแบบนุ่มลึกขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะคะเราจะใช้แปรงเปล่านะคะในการ blend นะไม่ต้องจิ้มเยอะนะคะไม่ต้องจิ้มเยอะ นะคะ แบบว่าแค่แบบลอยๆเบาๆลอยๆนะ ไหมได้แล้วนะคะแล้วเราก็จะใช้สีนี้นะคะ สีนี้นะคะ ในการจิ้มไปข้างหน้านี้ นะคะเบาๆ เขาเรียกว่า semi cut crease นะคะ เบาๆนะคะ นะคะสีขาว นะคะได้แล้วนะคะ ได้แล้ว โอเค ได้แล้วนะคะ เราก็เดี๋ยวไปดัดขนตานะคะแล้วก็ปัดมาสคาร่ากัน โอเค Modern Renaissance นะคะ ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ประมาณนี้นะคะ โอเค นะคะก็ สองลุคก็ประมาณนี้นะคะฝั่งนี้ก็จะออกน้ำตาลฝั่งนี้ก็จะออกชมพูนะคะก็แล้วแต่ชอบนะคะ นะฮะเดี๋ยวมาดู Sultry ดีกว่า Sultry ก็สวอตให้นะคะสวอตให้จะบอกว่าชอบ glitter นางนะชอบ glitter นางสวยมากเดี๋ยวมาเทียบกันเลยทั้งสองด้านเนาะ นะคะตรงนี้เนาะตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะโอเคมาค่ะ Sultry นะคะ1 2 3นะคะ ฮะ 1 2อุ้ยสวยมาก3นะคะ สวยมากนะครับนะคะ4 5 6อันนี้สวย นะคะ 4 5นะคะ6ฉ่ำล่ะฉ่ำไหมล่ะ นะคะเทามากค่ะ7 8 9นะคะดำชึ่งเลย 7 8 9นะคะ เปรียบเทียบกันให้เห็นจะๆไปเลยนะคะ อันนี้นะคะ Modern Renaissance นะคะ อันนี้ Sultry นะคะ Sultry มันจะเห็นไหมโอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็น Sultry นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็น Modern Renaissance นะคะหาดูนะคะ โทนสีก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะแบบโทนแบบน้ำตาลเทาดำนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลอมส้ม แล้วก็มีชมพูด้วยนะคะ แล้วว่าส่วนใหญ่สีนี้น่าจะขายดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบฝรั่งน่าจะชอบนะคะ เป็นสีแบบว่า cool tone นะคะ earth tone อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ แต่ glitter สวย shimmer สวยนะโอเควันนี้นะคะ เมษาก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนเมษาด้วยนะคะ ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ กด thanks ให้เมษาด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มุ้ยเลิศ นะคะ สีสวย